อ่ะเดโชสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างร่างกายตอนนี้
ร่างกายก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดูด้วยดูหน่อยโอ้โห ไอ้น้ำหรือเหงื่อ
น้ำกับเหงื่อ
<laughs> เหงื่อด้วย
ครับ
เหงื่อด้วยบวกน้ำด้วยซ้อมมากี่วันแล้วครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ก็ต่อเนื่องจากไฟที่แล้วเลยไฟที่แล้วเราเจอใครนะ
ครับ เพชรละพาครับ
เพชรละพาที่ใต้
ใช่ครับ
พักกี่วัน
พักหกวันครับ
หกวันแล้วก็ซ้อมต่อทันที
ครับ
นะครับใครปั้มซ้อมให้บ้าง
ก็มีตะเภาแก้วพี่รณชัยอะไร
คู่ปั้มเยอะอยู่แล้วรณชัยก็มาช่วยปั้มใช่ไหมครับไฟนี้เราเจอกับปานเทพวีเคเขาใหญ่เป็นไงบ้างเห็นเขาต่อยปะ
พี่ชาโด ครับ ครับ ก็เห็นครับเห็นมานานแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เขาก็ อาวุธครบเครื่องครับผมช่วงหลังเขาก็มีหมัดขึ้นมา
อืมสูงด้วยสิ
น่ากลัวครับ
เออแล้วมันจะต่อยยากไหมแบบเนี้ยทรงเนี้ย
ไม่ครับก็แก้เกมแล้วครับ
เออเออแล้วเราต่อยยังไงดี
ก็ต้องเดินนะครับต้องเดินครับ
ต้องเดิน เออแล้วก็ เน้นวงในเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหมครับอ่าฟอร์มหลังเป็นไงฟอร์มหลังๆชนะมาตลอดเลยปะมีแพ้ใครไหม
ก็ก่อนหน้านั้นก็แพ้ชาติพยัคฆ์
อ๋อแพ้ชาติพยัคฆ์คนเดียว นอกนั้นก็ชนะ
ครับ
หลายไฟต์ติดต่อกันประมาณกี่ไฟต์แพ้ไฟต์เดียว ประมาณ
แพ้เอ้ยแพ้สองไฟต์ครับแพ้ซันโว
แพ้ใครบ้าง อ๋อซันโวด้วย
ซันโวกับชาติพยัคฆ์
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อร่างกายก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับลูกพี่ก็อัดฉีดเหมือนเดิม
ครับ
ซ้อมดีบำรุงถึงอัดฉีดเยอะพร้อมออกศึกน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ น้ำหนักร้อยยี่สิบสองกับร้อยยี่สิบสามครับ
ทำเยอะไหมร้อยยี่สิบสาม
ไม่ครับประมาณ
กี่กิโลประมาณกี่โล
สี่กิโลครับ
ก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
เวทเก่งของเราเลยเวทไหน
ก็ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามครับ
อ๋อก็ก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะก็ขอกำลังใจจากแฟนคลับหน่อยครับน้องชาย
ครับก็ช่วย ฝากติดตาม ด้วยครับผมวันเสาร์นี้ครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
อืม อืมเสาร์นี้ที่ตะวันนานะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับมาดูเดโชปอบริรักษ์นะครับปั้มกับรณชัยครับเดโชชกวันเสาร์นี้ครับเจอกับปานเทพวีเคเขาใหญ่นะครับคู่เอกช่อง พี พี ที วี ที่ตะวันนานะครับ ก็ถือว่าเจอมวยสูงครับ ปั้มเยอะหน่อยครับเจอรณชัยครับมีตะเภาแก้ว เป็นคู่ปั้มอีกคนนึงนะครับที่เก้าล้านเก้าวิชิต ดูแลการฟิตซ้อมโอ้ย อ่าสองลุมหนึ่งครับ ต้องแข็งหน่อยต้องแข็งหน่อยวันเสาร์นี้ครับเจอปานเทพ
ตายวางพี่ ตายครับตายครับพี่เริ่มยกไป